สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะเราก็มาอยู่กับคอนเทนต์ของ Wriothesley หน้าเปิดไม้นะครับซึ่งในส่วนของ Wriothesley เนี่ยเป็นตัวละคร main DPS น้ำแข็ง หรือจะเรียกว่าเป็นตัวละคร driver ธาตุน้ำแข็งก็ได้นะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยทั้งสองตำแหน่งมันก็มีค่าคล้ายๆกันแหละ แค่ว่าในส่วนของตำแหน่ง driver เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เอาออกมายืนตีเป็นหลักและทำปฏิกิริยาธาตุเนาะก็อาจจะนึกถึงแบบว่าพวกในส่วนของเฮโซหรือแบบอายาโตะอะไรเงี้ยอายาโตะจริงๆผมถือว่าเป็นทั้ง driver แล้วก็ main DPS ในตัวเดียวกันนะก็เหมือนกับในกรณีของ Wriothesley นั่นแหละก็คือเป็นได้ทั้ง main DPS แล้วก็ driver ก็มันก็ตำแหน่งคล้ายๆกันนะครับซึ่งด้วยความที่ว่าตัวของ Wriothesley เนี่ยมันมาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับทำให้ตัวของ Wriothesley เนี่ยมีคู่แข่งคนสำคัญอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน นั่นคือในส่วนของการยูและอายากะ ซึ่งพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะสงสัยนะครับว่าจะเปิด Wriothesley ดีหรือเปล่า Wriothesley อายากะการยู 3 ตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงในเรื่องของ gameplay เพราะว่าทั้ง 3 ตัวเป็น main DPS เหมือนกันไง เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่สงสัยในเรื่องนี้อยู่นะครับว่าคุณจะเปิด Wriothesley ดีหรือเปล่า ในคลิปนี้มีคำตอบครับว่า Wriothesley เหมาะกับใครนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Richman Shop เป็นร้านรับเติมเกมในราคาถูกบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน สะดวกปลอดภัยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แถมยังสามารถเติมได้หลายเกมแล้วก็หลายแอปพลิเคชันมากๆอีกด้วย โนหนึ่งเรื่องเติมเกมต้อง Richman Shop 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 Wriothesley ครับผมเป็นตัวละคร main DPS ธาตุน้ำแข็ง 5 ดาว ที่มี mechanic คือมันเป็นตัวละครที่โจมตีปกติเป็น damage น้ำแข็งตลอดเวลา ซึ่งก็เหมือนกับในส่วนของอายากะเลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของอายากะเนี่ยมันจะต้อง dash ก่อนมันถึงจะสามารถแปะน้ำแข็งจากการโจมตีปกติได้เนาะ แต่ว่าตัวของ Wriothesley เนี่ยมันไม่ต้อง dash ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครมันเป็นตัวละครสื่อเวท แต่ข้อเสียของ Wriothesley เองก็มีนะครับ นั่นคือในเรื่องของระยะการโจมตีที่ใกล้กว่าอายากะครับทำให้เวลาที่เราเล่นเนี่ยเราอาจจะเอาตัวไปถูกับมอนมากขึ้น หรือในกรณีที่เอาไปเล่นกับเวนติเลเวล 90 เนี่ยมอนมันลอยจากการถูกรวบก็อาจจะต่อยไม่โดน อันนี้เรายังไม่ฟันธงนะครับ เพราะว่าตัวละครยังไม่เข้า แต่ถ้าเกิดว่านับระยะการโจมตีจากในส่วนของอายากะเนี่ยอายากะก็ตีธรรมดาไม่ถึงนะครับจำเป็นที่จะต้องชาร์จโจมตี ถึงจะฟันมอนที่ลอยอยู่กลาง ulti ของเวนติได้นะครับ แต่ว่าแน่นอน Wriothesley ก็มีการชาร์จโจมตีเหมือนกัน แต่ว่าการชาร์จโจมตีของ Wriothesley มันไม่คุ้มเล่นกับเวนติสักเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเป็นอายากะเนี่ยมันชาร์จโจมตี 3 ฮิตนะครับแล้วแรงมากในแต่ละฮิตเนาะแต่ว่าในส่วนของ Wriothesley เนี่ยมันเป็นการชาร์จโจมตีแบบฮิตเดียว ก็คือเหมือนชาร์จโจมตีของเฮโซอะครับที่ทำการแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยครับปั๊บ มันมีแค่นี้เลยครับในส่วนของการชาร์จโจมตีของ Wriothesley แล้วคล้ายกันด้วยนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่ใช่การเตะขึ้นถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นการใช้หมัดเสยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่าระยะการโจมตีเนี่ยมันไม่ได้กว้างขนาดนั้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราต้องมานั่งชาร์จโจมตีตอน ulti เวนติเนี่ยอันนี้จะเป็น สิ่งที่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่อยากจะเอาเวนติไปเล่นกับในส่วนของ Wriothesley เนี่ยก็ต้องปั้นอเวนติไว้ที่เลเวล70นะครับเพราะว่าถ้าสูงกว่านั้นเนี่ยมันรวบลอยเนาะแต่ถ้าเวล70โอเคมันรวบอยู่ตรงบริเวณพื้นนะครับมันได้อยู่อะไรประมาณนั้น ซึ่งนั่นก็คือในส่วนของข้อควรระวังในการเล่น Wriothesley นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนอกจากระยะการโจมตีเนาะแต่ว่าในเรื่องของ damage ผมบอกได้เลยนะครับว่าตัวละครอย่าง Wriothesley เราประมาทมันไม่ได้ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แรงมากเท่าอายากะแต่ก็แรงมากๆอยู่ดีนะครับตัวของ Wriothesley เนี่ยมีตัวคูณที่สูงกว่าอายากะครับโดยปกติพื้นฐานแล้วเนี่ยการโจมตีของ Wriothesley ณเลเวล10เนี่ยจะเกินในส่วนของ 100% ไปทุก skill เลย แต่ว่าในส่วนของอายากะเนี่ยครับมันจะยังมีแบบพวก 90% บ้างอะไรบ้างเนาะแต่อันนี้อายากะเนี่ยมันก็ทดแทนมาด้วยในส่วนของ Base ATK ที่สูงกว่า Wriothesley นะครับ Base ATK ของอายากะเนี่ยจะสูงกว่า Wriothesley ประมาณ 30 หน่วย ซึ่งพอเอาไปคูณๆกันจริงๆเนี่ยตัวของ damage ก็น่าจะไม่ต่างกันมากในการโจมตีปกตินะครับในกรณีที่มีอาวุธประจำตัวเหมือนกันทั้งคู่เนี่ยคิดว่าการโจมตีปกติไม่น่าจะ damage ห่างกันมาก ก็คือคุณสามารถเล่น Wriothesley แบบปกติได้เลย แล้ว skill ธาตุของ Wriothesley เนี่ยครับมันเป็นการเหมือนคุณแบบว่าทำให้คุณเนี่ยต่อยแรงขึ้นมันอารมณ์แบบ จะเรียกว่ายังไงผมไม่รู้ว่าผมจะเรียกว่าอะไรวะมันเหมือนแบบอ่ะสมมติเซียวปกติฟันกายภาพ 7,000อ่ะสมมตินะสมมติว่าเซียวฟันกายภาพ 7,000พอกด ulti ปุ๊บมันโดน buff damage เนี่ยเพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติ 95% มันเพิ่มแบบนี้ครับ แต่ว่าเป็นในส่วนของธาตุน้ำแข็ง ซึ่งโดยปกติมันก็ตีปกติเป็นธาตุน้ำแข็งอยู่แล้วนะครับ มันก็คืออารมณ์เหมือนกด ulti เซียว แต่ว่าตรงเนี้ยจะอยู่ที่ในส่วน skill ธาตุนะครับ แล้วก็ลดเลือดลงเรื่อยๆเหมือนกันด้วยนะ ก็คือ ulti ของเซียวเนี่ยมี mechanic เดียวกันกับ skill ธาตุของ Wriothesley เลยครับ แค่ว่าตัวของ Wriothesley เนี่ยมันกระโดดสูงเหมือนเซียวไม่ได้ เออแค่นั้นเอง และการ buff ของ Wriothesley เนี่ยครับมันค่อนข้างจะแรงแบบโอ้แรงอ่ะ คืออ่ะสมมติถ้าเป็นเซียวเนี่ยมันก็โจมตีประมาณแบบ 100%อะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วมันก็ buff ไปอีก 95%ในส่วนที่บอกว่าเพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติอะไรอย่างนี้นะครับ 95%แต่ว่าพอเป็น Wriothesley เนี่ยสมมติว่ามันตีปกติ 100%พอกด skill ธาตุปุ๊บมัน buff ไปอีกเป็น 160%อะไรอย่างนั้นเลยครับ คือ buff เวอร์มาก ซึ่งผมบอกได้เลยว่าพอมันต่อยเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่า damage คงไม่ได้ต่างจากอายากะสักเท่าไหร่ แต่ว่าที่อายากะมันชนะเนี่ยเป็นในเรื่องของท่าไม้ตายนะครับที่ทำ damage ประมาณ 4,000 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันโดน damage ทั้งหมดประมาณ 20 ฮิตนะครับในแต่ละครั้งก็เนี่ยถ้าตีว่าครั้งละ 200%ก็ 20 ฮิตก็ 4,000 แล้วไงเออเยอะไหมซึ่งในส่วนของ Wriothesley เนี่ย ulti ของเขาจะแค่ 1,000%นะครับก็คือเป็น 205 ฮิต ก็ประมาณ 1,000%เนาะหากคุณกำลังมองหาร้านขาย ID reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ID reroll และ ID เริ่มต้น 5 ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคา และมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ ถ้าเราดูจากแค่ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ความสามารถอะไรพวกนี้เนี่ยผมคิดว่า Wriothesley damage ไม่ได้ต่างจากอายากะมาก แต่รอตัวจริงมาก่อน ผมคิดว่าเราจะเห็นภาพชัดกว่านี้ ส่วนในเรื่องที่จะบอกว่า Wriothesley เนี่ยน่าเปิดสำหรับใครส่วนตัวผมมองว่าสำหรับคนที่ไม่อยากจะฝึกเล่นอายากะเพราะอายากะเนี่ยค่อนข้างจะต้องฝึกเรื่องการแพ็คมอนระดับแบบโอ้โหมันแพ็คมอนมันต้องแพ็คมอนแบบว่าหนักกว่าตัวละครทั่วไปนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยคือถ้าเกิด ulti วืดทีนึงเนี่ยคือแทบจะต้องรี Abyss เลยนะครับเพราะว่า damage มันอาจจะไม่พอจบ Abyss ได้เลยด้วยซ้ำถ้าเกิดคุณกด ulti พลาดอะไรอย่างนี้ มันเป็นตัวละครที่sensitive กับการรวบมอนจริง ๆ แต่อย่าง Wriothesley เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ ไม่ต้องคิดอะไรเลยครับ คือต่อยๆไปเหมือนเลเซอร์เลย แทบไม่ต้องแพ็คมอนก็ได้อะไรประมาณนั้นยกเว้นว่าคุณจะเล่น freeze โอเคอันนั้นอาจจะต้องแพ็คมอนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เล่น freeze ไม่ได้เล่นอะไรเนี่ยผมคิดว่าแทบจะไม่จำเป็นต้องแพ็คมอนเลย อาจจะแค่แบบคาสึฮะรวบทีหนึ่งก็คือได้แล้วอะไรอย่างนี้ มันไม่ต้องมานั่งแบบว่าหามุมเหมือนอายากะนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคนที่มีอายากะอยู่แล้วล่ะจะเปิด Wriothesley ดีหรือเปล่า ส่วนตัวผมคิดว่าคุณไม่จำเป็นต้องเปิด Wriothesley ก็ได้ถ้าเกิดคุณมีอายากะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า damage ของอายากะเนี่ยมันเพียงพอต่อการจบคอนเทนต์ของเกมนี้แล้ว และเป็น DPS ธาตุน้ำแข็งเหมือนกับในส่วนของ Wriothesley เลย ถ้าเกิดคุณไม่อวย Wriothesley เนี่ยไม่ต้องเปิดมาก็ได้นะครับ เพราะว่าความสามารถของมันคล้ายกันมาก คือ Wriothesley เนี่ยตีปกติเป็น damage น้ำแข็งอายากะก็ตีปกติเป็น damage น้ำแข็ง และปกติอายากะก็เป็นตัวละครที่เอามารำในสนามกันอยู่แล้วนะครับ ก็เหมือนกับ Wriothesley เลยคือเล่นแบบเดียวกันเป๊ะเลยแค่ว่า Wriothesley มันเล่นง่ายกว่าแค่นั้นเองฮะแล้วถ้าเกิดว่าคนที่มีการยูแต่ไม่มีอายากะล่ะ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเป็นในกรณีนี้เนี่ย Wriothesley ก็จะดูน่าเปิดขึ้นกว่านิดนึง อันนี้ก็แล้วแต่คนด้วย แต่ส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะเป็นคนที่ยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ผมเลยไม่อยากจะเปิดการยูมาเล่นนะครับ เพราะผมรู้ตัวเองดี ว่ากูก็เล็งแม่นนะเว้ย ไม่เข้าใจเลย อันนี้กูกากจริงละกูกากแบบกระจอกมาก กูกระจอกมาก กระจอกมาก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 กูถามจริงไงเหี้ยแป๊บนึง <coughs> มายิงใกล้ๆไป ถ้าตรงนี้ไม่โดนนะ ว่าถ้าเกิดว่าผมเปิดมาเนี่ยผมยิงไม่โดนมอนแน่นอน คือมันเป็นตัวละครที่พึ่ง RNG พอสมควรนะครับในส่วนของการยูเพราะว่านอกจากคุณจะต้องหวังว่าให้มันจะ cri แล้วเนี่ยคุณจะต้องหวังว่ามันจะต้องโดนตัวละครที่เป็น monster ด้วย คือคุณจะต้องยิงให้โดนอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณยิงไม่แม่นอะไรอย่างเงี้ยเปิด Wriothesley เป็นความคิดที่ดีครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจในฝีมือการยิงของคุณ คุณไม่ต้องเปิด Wriothesley ก็ได้ถ้าคุณมีการยูอยู่แล้วอะไรประมาณนั้น ซึ่งผมคิดว่า damage ของการยูกับ Wriothesley เนี่ยน่าจะอยู่ในระดับเดียวกันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการยูกับอายากะก็ damage ไม่ได้ต่างกันมากเนาะถ้าเกิดเจอมอนหมู่นะแต่ถ้าเกิดเจอมอนเดี่ยวคิดว่าอายากะน่าจะดีกว่าเยอะ ส่วน Wriothesley เนี่ยผม ว่ามันเป็นตัวละครที่เน้นมอนเดี่ยวเหมือนกับอายากะก็คืออย่างที่บอกว่าคู่แข่งของ Wriothesley คนสำคัญคืออายากะเพราะงั้นคนที่มีอายากะอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเปิด Wriothesley ก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะเปิดเพราะอวยก็เปิดเถอะครับ อย่างน้อย Wriothesley เนี่ยมีทีมที่หลากหลายกว่าอายากะแน่นอน และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน10 roll
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.